สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมก็อยู่ในเซิร์ฟอ่าเบต้าเวียดนามนะครับผมก็จะพาทุกคนนะมาดูฮีโร่ใหม่นะครับนะของ ROV นั่นเองนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นฮีโร่ของ เอช โอ เค หรือเปล่านะผมไม่รู้เรื่องเลยนะครับผมนะผมและผมไม่รู้ความสามารถหรืออะไรเลยนะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะว่า skill มันมีอะไรบ้างนะครับผมนะนี่ข้อมูลผมอาจจะไม่ตรงหรือว่าอาจจะแบบไม่เป๊ะก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันเรามาดูไปพร้อมกันพูดอย่างนี้ดีกว่าโอเคนะครับวันนี้เรามาดูหน่อยตรงร้านค้านะแล้วก็ตรงที่ฮีโร่นะครับผมนี่เห็นปะคุณจะเจอนะตัวนี้นะครับมันชื่ออะไรไบรอนเหรอใบอะไรสักอย่างนะไบรอนไบรอนนะครับผมนะช่างมันเดี๋ยวมาดูแอนิเมชันดีกว่า ชื่อออกเป็นไง อุ้ย ดูจากทรงนะฮะได้เป็นสาย fighter นะครับผมนะฮะนี่ครับผมเนี่ยเป็นตำแหน่ง offlane นะครับผมในตัวนี้นะครับผมนะเดี๋ยวผม เปิดเสียงแป๊บนึง โอเคเอาไป เออไม่มีเสียงเหรอหรือผมโหลดทรัพยากรไม่ครบนะนี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่มีเสียงวะ เนี่ยชี้เป็นหมัด error นะครับผมเนี่ยแล้วก็มี ค้อนหรือหรืออะไรกระบองนะครับผมเนี่ยสายฟ้านะโอเคเดี๋ยวทำการซื้อนะครับผมแล้วเราไปลอง skill เลยดีกว่า โอเค
ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจแอดมินต้น TP เจ็ด เพจมีผู้ติดตามถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ไอ ดี คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin และสวยๆราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงสามสิบบาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม
โอเคตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมขอเนี่ยแบบอัพสกง skill ก่อนละกันเสียงดังไปเปล่าวะแป๊บนึงโอเค อัพสกง skill ก่อนฮะ โอเคของที่มันแนะนำนะครับผมนะก็จะเป็นแบบเอ่อนี่ฮะก็ เฮ้ยฟาร์มได้ด้วยเหรอเนี่ยไม่ต้องมีของฟาร์มนะครับผมนะดูดิ ที่เอาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการออกของตามที่เกมมันต้องการกันแล้วกันนะตามที่เกมมันแนะนำโอเคประมาณนี้เอฟเฟกต์ยังไม่ต้องออก โอเคนะเรามาดู skill หนึ่งกันดีกว่านะครับนะอุ้ยดูแอนิเมชันท่าวิ่งไงมันดีมันแบบแบกคอนนะครับนะผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้มาจาก เอช โอ เค หรือเปล่านะครับผมนะนี่ตีปกติ นี่หวดประมาณนี้ครับผมนะอารมณ์มันเหมือนแบบเอ่อ ใบใบจันเลยทุกคน โอเค skill หนึ่งโอ้ skill หนึ่งเลือกที่ทางประมาณนี้นะครับผมนะโอเคกดใช้ อุ้ยโอ้มันจะสะบัดสองครั้งนะครับผมนะฟุบฟุบประมาณนี้ครับผม โอเค skill สองนะฮะเลือกพื้นที่ในการเล็งประมาณนี้ระยะสั้นมาก พุ่งโอ้พุ่งประมาณนี้ฮะ skill สามทำอะไร skill สามกดเลยนะครับเราไม่ต้องเลือกนะครับผมนี้ แค่นี้เหรอ โอ้ยมันเหมือนจะมีสถานะเลยสักอย่างทุกคนวิ่งเร็วฮะ อืมอารมณ์แม่งเหมือน <laughs> อารมณ์แม่งเหมือนวีโร่เหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยโอ้โห skill สองฮะ dash เข้าไปแล้วก็ทุบนะครับผมเอ้า เฮ้ย เมื่อกี้มันมีสถามันมีซีซีด้วยนะนี่ไง อ๋อมันมี stack อยู่นะครับผมทุกคน stack ของมันนะถ้าสังเกตดูถ้ามันเป็นสีแดงนะครับผมนะมันก็จะมี ซี ซีนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวดูเนี่ยป่ะมีซีซี อ๋อถ้า อ๋อมันจะเก็บ stack ไปเรื่อยๆไว้ทุกคนโอเคฮะใช้ skill หนึ่งเก็บ stack เดี๋ยวผมลองเก็บ stack ให้มันเต็มดูนะว่ามันจะ ทำอะไรได้ ไม่สามารถใช้ข้ามกำแพงได้อะ skill หนึ่ง โอเค skill สองสามารถใช้ข้ามกำแพงได้ โอเคแล้วผมจะทำการเก็บ stack ให้เต็มนะเดี๋ยวผมอยากรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น โหแม่งแรงนะ skill หนึ่งครับเล่นไป เฮ้ยมันเก็บ stack ให้ตันยากเหมือนกันนะนี่ มันไม่ขึ้นเลยปะ อ๋อตีปกติไอ้เหี้ยกูใช้ skill หนึ่งตั้งนาน โอเคตีปกติ โอเคฮะ damage มันน่าจะแรงขึ้นนะเท่าที่ผมเดาโอเคเดี๋ยวลองดู skill สอง ปั๊ม อ๋อไม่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  อ๋อโอเคผมเข้าใจแล้วมัน damage ไม่ได้แรงขึ้นด้วยทุกคนมันแค่เก็บ stack ไว้ให้แบบมีซีซีได้ใช้ตลอดนั่นเองนะครับผมนะ เห็นป่ะซีซี โอ้โอเคนะครับตัวนี้เป็นสาย fighter นะครับผมนะก็น่าจะมันได้ น่าใช้ได้อยู่เอาง่ายๆนะถ้ามี skill พุ่งแล้วมีซีซีอ่ะผมว่ายังไงก็ใช้ได้ดูดิ ulti ulti เหมือนมี buff อะไรสักอย่างให้เราด้วยนะมีเกาะดูดิ อืม ดูดิ โอ้มันอ่านไม่ได้นะทุกคนดูดิเฮ้ยอ่านได้เหรอเฮ้ยมีแล้ว เฮ้ยมีข้อมูลแล้วทุกคน อ๋อโอเคนะครับแล้วผมเหมือนผมไปอ่านมาแล้วนะแล้วผมก็ทำความเข้าใจมานิดนึงจริงๆนะครับผมนะเดี๋ยวลองดูดีกว่านะคืออ่า ulti ของมันนะครับผมนะมันสามารถที่จะสร้างสนามแม่เหล็กได้นะครับเมื่อ stack เราเต็มนะครับผมนะอันนี้คือสังเกตดูนะนี่ผมมีหนึ่ง stack นะก็จะมีประมาณนี้ให้เห็นปะก็แบบ มีแบบระยะความเสียหายเห็นปะมันก็จะเป็นคลื่นไปนะครับผมเห็นปะเห็นปะมันจะมีคลื่นนะเห็นปะเพราะอันนี้นะครับแต่ถ้า stack เต็มมันก็จะแรงขึ้นนั่นเองนะเดี๋ยวผมจะลองเอา stack ออกกันโอเคตอนนี้ผมไม่มี stack นะเนี่ยคลื่นคลื่นสายฟ้าไม่มีเห็นปะ เห็นปะมันก็จะมีแค่นี้แต่ว่าถ้าเรามี stack นะครับผมนะโอเคผมจะลองเก็บ stack ให้เต็มเลย โอเค โอเคประมาณนี้พอซึ่งมันจะสร้าง คลื่นแรงขึ้นแล้วก็ได้รับโล่เยอะขึ้นนะครับผมนะเอาง่ายคือยิ่งมี stack เยอะนะครับก็จะได้โล่เยอะขึ้นแล้วก็ได้ทำการวิ่งเร็วด้วยนะครับสังเกตดูฮะเราก็จะได้ buff วิ่งเร็วนิดนึง ถ้าใจโดนนะ เห็นปะเห็นปะวิ่งเร็วด้วย เห็นปะ ดูดีวิ่งอย่างเร็วเลยหรือว่าผมใช้ซ้ำวะมันเลยวิ่งเร็ว ประมาณนี้นะครับผมนะ skill หนึ่งนะครับผมนะแม่งดูดเลือดด้วยดูดีทุกคนโคตรขี้โกงอ่ะ เออ skill หนึ่งแม่งแบบเพิ่มเลือดด้วยนะครับผมนะแม่คนทั้งคนทั้ง creep นะครับผมนะเพิ่มเด้งเลือดได้นี่สังเกตดู ผมใช้ skill สองไอ้ skill หนึ่งเห็นปะเด้งเลือดสี่ร้อย เห็นปะ เออเฮียโคตรขี้โกงอ่ะ อืม ดูดิเด้งเลือด เด้งเลือด มันก็ไม่ได้เด้งแรงขนาดนั้นแต่มันก็ยังมีเด้งเลือดอะเอาง่ายๆทั้งคนทั้ง creep อะดูดิ เหี้ยตัวโคตรขี้โกงอะโอ้ดูดิ เนี่ยขึ้นสายฟ้า เหมือนเหมือนจะมี slow ด้วยนะทุกคน slow ปะไม่ slow หรือว่าต้องโดน damage อ่ะเนี่ย slow ครับผมเนี่ยก็คือเอามา combo กับไอ้ ดาบฟ้านี้ได้ดีเลยทุกคนนะครับผมเนี่ยคือดูดิเดี๋ยวดูนะ คือผมมา combo นะ เห็นว่าติด slow ละไอ้เหี้ยโคตรดีอ่ะผมบอกไว้ให้ คือแม่งติด slow อ่ะดูดิ เนี่ยเอาไปไล่ตามได้เอาไปหนีได้ทุกคนได้โล่แบบเยอะมากนะครับผมแล้วสับ ulti ulti มันก็น่าจะโกงมากเลยนะคือแบบ เพิ่ม โล่แล้วก็เพิ่ม damage นะครับผมนะเท่าที่เห็น เนี่ยปะ skill สองนะครับผมนะเท่าที่เข้าใจง่ายๆเลยก็ประมาณนี้โอ้โหไม่โคตรเยอะเลยอะไรวะน่ะขี้เกียจอ่านทุกคน เออมาโหลดอ่านกันเองก็แล้วกันนะที่เท่าที่เข้าใจก็คือถ้ามี stack สีแดง dash เข้าไป ตีมีซีซีแค่นั้นเองผมเข้าใจแค่นี้นะครับผมนะ โอ้แต่มันเท่จริง เออ เออ เดี๋ยวผมลองออก damage ดูนะ ผมว่า damage เนี่ยก็แรงว่ะ โอเค อัพของให้เทน stack สามารถเก็บกับ creep ก็ได้ผมว่าความโกงอยู่ตรงนี้แหละ โหเก็บ stack ช้าจัดเลยแม่งหวดแม่งตีช้าผมว่านะ อืมอืม เดี๋ยวผมขอปิด cooldown แป๊บนึงว่า cooldown มัน cooldown นานปะ skill หนึ่ง สี่วิถือว่าไม่นานนะ ถือว่าแป๊บเดียวฮะสี่วิ skill สองห้าวิก็ไม่นานนะครับผมในนี้ โอเค ดูดิ ตีปกติผมว่าช้าไปหน่อยมันมีสองฮิตเหรอตีปกติเออตีปกติเหมือนจะมีสองฮิตนะทุกคน เนี่ยปะมันมีสอง damage ขึ้นอ่ะ เออมันเหมือนมีเศษความเสียหายนิดนึงวะทุกคนเห็นปะ เออผมไม่ได้ออกทารอนหรือไม่ได้ออกอะไรนะ โอเคเดี๋ยวผมจะมาลอง combo combo มันเป็นยังไงวะ dash เข้าไป stun แล้วก็ skill หนึ่ง ulti อืม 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 ประมาณนี้นะครับผมนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับตัวใหม่ก็ประมาณนี้นะครับผมนะคิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้ผมมองว่ามันก็ผมว่าน่าจะโกงนะนะครับเอาไปงัดกับพวกแบบตัวถึกๆได้นะแต่ก็สู้ฟอร์เรนไม่ได้หรอกดูจากทรงแล้วนะครับผมนะคือแบบ ulti มันก็โกงก็จริงนะจริงมันก็ไม่ได้โกงขนาดนั้นแค่แบบเพิ่มเฮ้ย เชี่ย ulti มัน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอลองเก็บ stack ก่อนนะเฮ้ย ulti มัน cooldown ห้าวิไอ้สัตว์เวอร์ ผมลองเก็บ stack ให้เขาก่อน แปดวิ Holy shit โอ้ยเฮียนี่เวอร์จริง อันนี้มันเวอร์เกินผมว่านะ โอ้โห ดู ulti มันดีทุกคน นี่ ulti เวอร์จริง ulti เล่นได้เลยอ่ะ คือเก็บ stack ครบปุ๊บแม่ง ulti เก็บ stack ครบแม่ง ulti เลยอ่ะ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยโกงละผมว่าเนี่ยโกงละ เออเออ เออ ulti อืมเนี่ยจะตายก็ ulti เออ ดูดิ ulti ผมจะมาอีกแล้วทุกคนดูดิ เฮ้ยกูจะไหวเทนไหมเนี่ย อืมกูมี ulti อืมเรียบร้อยเฮ้ย ulti แม่ง cooldown แปดวิไอ้สัตว์โคตรเวอร์ <laughs> เออ ulti มันโกงอยู่นะทุกคนทำเล่นไป ดูดิได้ทั้งโล่ได้ทั้งอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหโอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับผม bye